ครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องนะครับ FC แฟนคลับทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้กำลังสิเดินทางนะครับ พี่น้องไปงานขาวดำนะครับ ไปงานศพเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเอาง่ายๆ ว่าเพิ่นจ้างไปลำหน้าไฟ ไปลำส่งดวงวิญญาณหน้าไฟ อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดนะพี่น้อง เกิดขึ้นในช่วงโควิด ในช่วงวิกฤตของบ้านเมือง ศิลปินนะครับ พ่อค้าพ่อขายหรือว่าทุกๆ ธุรกิจเจอกันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องราวของช่วงโควิด 2-3 ปีขึ้นหลังมานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยก็ยังมีอายกลิ่นของอาชีพนี้ เพิ่นเอิ้นว่าอาชีพกะแม่นเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าความเชื่อซะไปนะครับ ศรัทธาคือความเชื่อนะครับ เชื่อว่าเวลาไปส่งดวงวิญญาณอยู่หน้าศพ อยู่หน้าไฟนี่ล่ะ อยู่หน้าเมรุเฮานี่เนาะพี่น้องนะครับ กะสิเฮ็ดให้ดวงวิญญาณของผู้ตายนั้นได้ขึ้นสู่สรวงสวรรค์ชั้นฟ้านะครับ เช่นดังเดียวกันคือเวลาหมอลำไปร้องไปลำหน้าเวทีนะครับ อยู่บนเวทีฮอด 5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็สิส่งดวงวิญญาณน่ะ เป็นทุกๆ คนน่ะนะพี่น้อง คันงานแจกข้าวเด้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มันผุดขึ้นมานะครับ ต่อจากหมอลำกลอน หมอลำกลอนประยุกต์ หมอลำซิ่ง ก็แล้วแต่ทางคณะเจ้าภาพนะครับ หรือว่าผู้ที่เพิ่นสูญเสียนะครับ ญาติไปเพิ่นก็อยากให้ไปส่งดวงวิญญาณนะครับ ก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งของศิลปินหมอร้องหมอลำหลายๆ คน บ่ว่าสิเป็นผู้ข้าสมชาย เป็นหมอลำต่างๆ นะครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กำลังเดินทางไปนะครับ พี่น้องกำลังเดินทางสิไป มื้อนี้เป็นเจ้าภาพอยู่บรบือนะครับ บ้านนาดีนี่ละ คันผมจำบ่ผิดเนาะ เพิ่นแจ้งมา เฮาก็ไป เป็นแบบรับจ็อบเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง แต่ว่าเป็นจ็อบที่เป็นบุญ เรามีส่วนร่วมที่ได้ไปส่งดวงวิญญาณ มีส่วนร่วมที่เฮ็ดให้ผู้เพิ่นกำลังโศกเศร้า เพิ่นอุ่นใจว่าผู้ที่ตาย ญาติเพิ่นผู้ที่วายชนม์ไปนั้นสิได้รับเอากองบุญกองกุศลอีกส่วนหนึ่งจากหมอร้องหมอลำเป็นฝ่ายนำพา จากพระคุณเจ้าเป็นฝ่ายนำพาแล้ว หมอร้องหมอลำมาเป็นฝ่ายนำพาของทางจิตใจอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า จังใดสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้กำลังแล่นไปฮับหมอแคนเล่อยู่นะครับพี่น้องเนาะ กะสิจังเบิ่งในคลิปนี้นะครับ พี่น้องสิเบิ่งคลิปของอาชีพที่ผุดขึ้นมาในช่วงโควิดนะครับ แต่กี้ก็เป็นวิกฤตมันสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างเช่นแต่กี้ลำซิ่ง นะครับลำซิ่ง ก็ออกจากลำซิ่งคนขาคนตีหลายกันหลายก็เป็นลำกลอน จากลำกลอนหมุนมาก็มาเป็นลำซิ่งก็วนกันอยู่สิพี่น้อง จนว่าณปัจจุบันนี้เป็นลำ กลอนประยุกต์นะพี่น้องเนาะเป็นลำกลอนประยุกต์ สมัยตะกี้คันผมจำบ่ผิดแต่น้อยๆก็สิมีวนกับหนังคันเป็นหมอลำกลอน และก็สิมีหนังปีอีก 4-5 ปีเป็นหนังภาพยนตร์แต่ซุมื้อนี้มันก็เลือนลางหายไป เพราะว่าด้วยโลกมันทันสมัยโลกโซเชียลเบิ่งทีวีเบิ่งโทรทัศน์ เขาเจ้าเปิดโทรศัพท์จังซี่ก็เห็น พี่น้องก็เห็นหมดละผู้ใดอยู่จังไดไปจังไดกินจังไดอาชีพอิหยังอยู่จังไดเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือเป็นอีกหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้นะครับเช่นทางเดียวกันหน้าขาวจังน้อยพี่น้องทาแป้งกำลังสิไปงานพี่น้องก็คือหน้าขาวออกรอบเนี่ย <laughs> ทาแป้งอยู่นั่นนั่นบอกสู่พี่น้องฟังนะพี่น้องเนาะก็มีหลายๆอาชีพที่ผุดมาแต่ว่ามีอาชีพที่ของศิลปินหมอร้องหมอลำที่ขึ้นมาใหม่นี่ในช่วงนี้ก็คือ อาชีพลำหน้าไฟ นะครับเป็นงาน เป็นงานซะไปครับใส่คำว่าอาชีพมันก็สิเป็นดูเหมือนจะกระไรอยู่เนาะพี่น้องเป็นงานอีกงานหนึ่งที่ผุดขึ้นมานะครับลำหน้าไฟของศิลปินหมอลำหมอลำสุผู้สุคนเพิ่น มักผู้ใดอยากให้ผู้ใด ไปส่งดวงวิญญาณให้หน้าไฟ นะครับเพิ่นกะเอิ้นไปคือจังนี่แหละพี่น้องเป็นจังไดเดี๋ยวผมมีพิธีการสิพาพี่น้องไปเบิ่งพิธีการเนาะพี่น้องเนาะว่าหมอลำหมอลำต่างๆเพิ่นเฮ็ดจังไดแต่ว่า ผมก็สิถ่ายที่ผมไปเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปเบิ่งกันครับ
เรียนนะครับท่านประธานในพิธีนะครับ พร้อมด้วยพี่น้องนะครับแขกผู้มีเกียรติครับผู้ขาสมชัยก็ถือว่าเฮ็ดตามฮีตขีดตามคองเนาะพี่น้องเนาะนะครับหน้าที่ของพระคุณเจ้านะครับถือว่า ส่วนหนึ่งบัดนี้เป็นหน้าที่ของลูกเต้าลูกหลานทีมงานนะครับหมอร้องหมอลำนะครับบ่ว่าสิเป็นทางหมอแคนเล่นะครับคณะเจ้าภาพมีจักคนเนาะครับเนาะ เชิญทางนี้ได้นะครับเนาะนะครับเที่ยนี้สิเป็นเที่ยเดียวและเที่ยสุดท้ายอีกจักหน่อยก็สิส่งดวงวิญญาณอีแม่เฮาขึ้นสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าเมืองนาสู่นิพพานนะครับเนาะนะครับก็ เพิ่นได้จัดผ้าขาวผ้าป่ามาแล้วนะครับจุดธูปจุดเทียนเอาน้ำมานำบ่ครับป่า นี่ก็สิเป็นทางหมอร้องหมอลำนะครับ พาพี่พาน้องนะครับพาลูกพาหลานนะครับผู้เป็นลูกหลานของคุณแม่คำไพนะครับผม ศรีพงษ์นะครับหยาดน้ำส่งดวงวิญญาณของผู้วายชนม์นะครับพี่น้องเนาะก็ถือเป็นพิธีพิธีหนึ่งนะครับที่ช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดขึ้นมาหมอร้องหมอลำนะครับบ่มีการมีงานเพิ่นกะอยากให้หมอร้องหมอลำมาส่งดวงวิญญาณว่าซั่นก็เลยเป็น อีกงานหนึ่งที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลส่งดวงวิญญาณนะครับเอาเชิญท่านคณะเจ้าภาพมาทั้งผิดนะครับทุกท่านนะครับสักแม่จุดธูปหนึ่งดอกนะครับผมนะครับจุดเทียนหนึ่งคูดอกไม้เอาไว้หนึ่งคูนะครับเนาะครับเหตุพิธีส่งดวงวิญญาณของคุณแม่นะครับคำไพ่สีฟงของเฮานะครับถือว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฝืนไม่มีหนีไม่พ้นนี่ก็คือความตายนั่นเองนะครับเมื่อนี้ถือว่าทางคณะเจ้าภาพสุขุสุคนเพิ่นได้พร้อมอกพร้อมใจนะครับเนาะมาส่งนะครับผม สังขารนะครับอันไร้วิญญาณนะครับของคุณแม่นะครับคำไพ่สีพงเมื่อนี้เห็นญาติ พี่น้องสุขุสุคนมาร่วมส่งดวงวิญญาณอีแม่เฮานะครับ โอ้ เป็นแต่ดีใจแท้ โอ้ครับครับ เราสร้างไว้เป็นว่าแม่ โอ้เอา นะครับก็ถือว่ามาส่งอีแม่เด้อ ครับเอาไว้จะละแม่เอาจุดธูปคนละหนึ่งดอกหยาดน้ำสักวันเปิดน้ำเลยแม่เอา นะครับเปิดน้ำผ้าหยาดน้ำสักวันนะครับเนาะนะครับทำพิธีจากน้อยหนึ่งนะครับก็ รบกวนทางท่านประธานพร้อมด้วยพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นะครับเนาะอันนี้เป็นหน้าที่ของทางหมอลำสิได้นะครับเห็นอีกแขนงหนึ่งของ ลูกเต่าลูกหลานนะครับเนาะ เปิดน้ำหยาดครับแม่ ให้ระลึกนึกถึงเอาทรงดวงวิญญาณพระคุณของพ่อของแม่เฮานะครับพ่อแม่เลี้ยงมาภายในของอกจงของก่อนลูกเต่าจึงได้ใหญ่มามีวิชาความรู้มีให้หน้าสวนก็เพราะว่าแม่ก็ว่าพ่อเฮาผู้เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทเมื่อนี้เป็นมือสุดท้ายเมื่อนี้เป็นครั้งสุดท้ายสิได้บอกกล่าวเทวดาอารักษ์ให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ทรงดวงวิญญาณของคุณแม่คำไพ่สีพงขึ้นสู่สวงสวรรค์สันฟ้าเนาะครับเนาะอ่ะบัดนี้เอาจับมือต่อๆกันหยาดน้ำว่าตามผมจะหน่อยได้แม่เด้อเอาจับข้อศอกต่อๆกันหยาดลงเลยครับหยาดลงเลยครับ อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ มาตาปิตโร ญาติโยโหตุ สาธุ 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 ผู้ข้าขอหยาดน้ำ ลงพื้นแผ่นแม่ธรณี ขอคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดเทพพยดาทั้งหลาย และอินพรหมยมราช จงเป็นสักขีพยาน ส่งผลบุญส่วนนี้ ไปถึงคุณยายคำไพ่ สีพง ถ้ายายคำไพ่ได้รับแล้ว พ่อมองทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ พบวันสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทิน สาธุ ครับพนมมือครับ
นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าว่าสารสุดท้ายโอ้ยว่าสารสุดท้ายบรรยายก่อนสิได้โอ้ย เจ้าภาพเอ๋ยขออวยพรทรงสนกุศลคำให้ลำดู แม่มาไล่พร้อมด้วยเจ้าภาพทุกท่านเพิ่นก็รู้ว่ามีบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกชาติชรามรณะเป็นคู่กันฉัน นั้น สวรรค์ทองเป็นขันเลี้ยงไล่กายกอง นรกล่องอยู่ไตเป็นสันหาต่ำสูงไผผู้คุ้มสวรรค์ฟ้าต้องได้กำกัวบา หาบเอาเด้อ หาบเอาดวงขึ้นสัน สวรรค์ฟ้าที่เสวย คือมือนี้เจ้าภาพใหญ่ ผู้ใจดี พร้อมบุตรีบุตรา ญาติกาวงวาน วง วาน ป่าดุงคณะเสือสาราเสียทุนสารทำทานแจกจ่าย เป็นห่วงหลายผู้เล่าตายไล่ลับจากโลกนี้ดีให้ต้องบ่เห็น ปานชนีเขาทุกบาททุกสตางค์หมอลำบ่เอานะครับยกให้คณะเจ้าภาพไปถวายให้พระสงฆ์องค์เจ้าพี่น้องก็สิได้ผลาบุญน้ำกันบานี้ผู้เป็นลูกเป็นเต่าเป็นลูกเป็นหลานของอีแม่ครับไปเฮ้าให้ระลึกนึกถึงเอาเด้อนะครับผู้ขาสิทรงดวงวิญญาณอีแม่ครับไปครับ ไม่มีอะไรให้แม่นั่งอยู่ด้วยกันครับ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยคณะเจ้าภาพทุกท่านเอ๋ย บัดนี้ผมสมใจเสียได้เอิญโอ้ยผมสมใจเสียได้เอิญเอิญเปล่า เอาดวงจิตคือมือนี้คุณแม่คำไพ สีพงเล่าได้เสียชีวิตจากเขานอกไปแล้วไปอยู่ใส่ก็ตำแล้วบ่มีไผสิหูปอ แม่คำไพเอ๋ยผมสมใจเสียเรียกร้องวิญญาณเจ้าให้ด่วนมา แม่ไพ่เอ๋ยไปอยู่ดินหรือยมยา โอ้ยไปอยู่ดินหรือยมยาอยู่แก้มป่าหิมพานต์อยู่บาดาลเหวลึกบวกสูงบนนนคอย อยู่น้ำดอยอยู่น้ำธรรมกำเอียงกะให้ปล่อย มาเด้อ พญายุ่มนี่ละบานสังโหดหายเอาแซวเข็นตีหรือเป็นผีอุปาสา แม่คำไพเอ๋ยหรือเป็นผีอุปาสาแก้มปาพนาสัน อยู่กุกขันกุกแก่แวทั้งบนสามแห่งอยู่น้ำแฉงอยู่น้ำห่วย เวินเอิงน้ำเฉียวคุณ แม่คำไพเอ๋ยให้มารับเอากองบุญคือว่าญาติพี่น้องได้เตรียมพร้อมว่าสู่แนวสาธุ สาธุ สาธุเด้อ สาธุเด้อคุณพระแก้วรัตนะทั้งสามคือพุทธังธัมมังสังฆังหน่วยพระไตร เป็นแนว ไต เป็นแสงไฟประดับทางมองทางให้เห็นแก่ง สาธุเด้อ ให้มาดึงเอาแขนดวงวิญญาณแม่เจ้ามาถอนว่ารับเอา มาเอาเด้อแม่เด้อ คุณแม่คำไพ่สีพงเอ๋ยมาเอาเด้อแม่เด้อมีทั้งเขาและน้ำผ้ากะไหม เสื้อกะไหม แพรไหม เป็นปัจจัยสำคัญหมู่เงินทองแก้วศรัทธาเตรียมใจตั้งหวังเทท่านทอดยอดหัวใจเป็นห่วงเจ้าหวังให้มุมดอกหมูม่านตลอดผู้อยู่บ้านให้มีแต่ความสุขเด้อแม่เด้อเจ้าภาพเอ๋ยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเอ๋ยตลอดผู้อยู่บ้านให้มีแต่ความสุขมีแนวใดที่มันอุกเหือดหายอย่ามา ไกล อันพวยพยามาไกลโลค่าฝูงพยายาอุบาทเกิดขึ้นขึ้นมือให้อยู่ดีได้ทำบุญครั้งนี้เจ้าภาพเอ๋ยได้ทำบุญครั้งนี้เพื่อแผ่เมตตาจิตอุทิศหาผู้เล่าตายเป็นห่วงไหลใจเป็น แป้ว สาธุเด้อ สาธุเด้อคุณพระแก้ว แนวคุณพุทธบาท มีอำนาจแก่กา พลาท่านให้ส่งไป ขอให้ได้มีมรรคมีผล ขอให้ได้มีมรรคมีผล บันดลดวงวิญญาณ วิญญาณ แม่คำไพศรีพงษ์ผู้เล่าตายไปนั้น มารับเอากองบุญ ที่ลูกหลานท่านให้ มาไวไว มาไวไว เจ้ารีบด่วน คุณยายคำไพเอ๋ย ฟังหมอลำมวนมวน รับผลทานมื้ออื่นเช้า วิญญาณเจ้า จังตาวลาไปเมืองฟ้า สู่สวรรค์ เด้อวิญญาณ โอ้ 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 โอ้ย น้อย โอ้ โอ้ย น้อ นา สาธุ